สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซี วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ ไม่ได้อ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องราวความรักมานานมากนะคะ วันนี้ก็เลยมาเอาใจสายโสด อ่านเรื่องราวความรักบ้างนะคะ แต่จริงๆคำว่าความรักเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะ อาจจะเป็นรักกันแบบเพื่อนแบบแฟน หรือว่ารักกันแบบคู่หูคู่หาเป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้เช่นกันนะคะ ความรักที่แท้จริงเป็นสิ่งที่สวยงามและทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน แล้วก็ฝึกที่จะเป็นผู้ที่เสียสละด้วยนะคะ ในหัวข้อที่ว่าพรหมลิขิตรักฉบับคนโสด ปลายปีนี้ก่อนขึ้นปีใหม่จะมีคนดีๆเข้ามาหาเราบ้างหรือไม่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราอยากได้คนดีๆ เราเองเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอคนที่เราคู่ควรและเขาคู่ควรกับเราด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกได้เป็น Queen of Wands Ace of Pentacles หน้าที่การงานและการเงินกำลังดีขึ้นนะคะ Two of Pentacles และสุดท้ายได้เป็น Nine of Swords ต้องบอกก่อนนะคะว่าณตอนนี้นะคะของคุณนะ ใครที่เคยประสบปัญหาการเงินการงาน ใครที่เคยว่างงานตกงานรองานนะคะณตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นน่ะเคลียร์ไปแล้วนะคะ ถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่ายังมีเรื่องเครียดไหมก็แน่นอนค่ะ งานดีเงินเด่น แต่บางคนยังขาดความรักใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคำว่าความรักมีได้หลากหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นว่าความรักจะต้องเป็นแฟนกันเสมอไป รักกันแบบเพื่อน รักกันแบบกัลยาณมิตร นี่ก็เป็นความรักที่งดงามเช่นกันนะคะ แต่โดยรวมๆแล้วพลังงานคุณกองนี้ณตอนนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ บางคนผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรมา แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ถือว่าโชคดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าแล้วพลังงานความรักของคุณนะคะ ปลายปีนี้นะคะ ก่อนขึ้นปีใหม่จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณบ้างหรือเปล่านะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Pentacles Three of Swords Ace of Wands และสุดท้ายได้เป็น Ace of Cups ยินดีด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะ ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่คนคนนี้นะเขาแน่นอนแหละเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อนบางคนนะคะ เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองด้วย เวลาที่จะเจอใครใหม่ๆเนี่ยก็กังวลไว้ล่วงหน้า เพราะว่าตัวเองเคยผิดหวังมาก่อนนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเดิมก็คือคนเดิมคนใหม่ก็คือคนใหม่ อย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งนะคะ อดีตที่เคยเจ็บปวด ไม่ว่าจะของคุณหรือของเขานะคะ ก็อย่าเอาอดีตมาทับถมปัจจุบันเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคนแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ คุณอยากจะได้ความรักที่สวยงามและงดงามนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณ แล้วก็เข้ามา support ในหน้าที่การงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะถ้าใครที่เปิดใจนะคะ คุณก็จะเจอคนดีๆ แล้วอย่าลืมนะคะว่าความรักไม่ว่าจะความรักรูปแบบใดย่อมเป็นสิ่งสวยงามเสมอ ความรักทำให้จิตใจเราอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่เสียสละนะคะ อย่าเป็นแค่ผู้รับอย่างเดียว ต้องเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเจอคุณเนี่ย เขาเคยผ่านความเจ็บปวดทางด้านความรักมาก่อน เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ รักษามิตรภาพกันไว้ รักษาน้ำใจกันไว้ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดีที่สุดนะคะ ถามว่าคุณจะได้เจอใครไหม ได้เจอค่ะ เป็นคนที่คุณก็ถูกใจ ถนอมน้ำใจกันเอาไว้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก Wheel of Fortune จะเกิดอะไรดีๆกับชีวิตของคุณเนี่ย The Lover โอ้พลังงานคุณดีมากเลยนะเนี่ย Seven of Swords และก็ The Fool ต้องบอกก่อนนะคะว่าพอดูเรื่องราวความรักนะ ความรักของคุณกองนี้นะ เด่นชัดมากสำหรับคนที่โสดนะแต่ใครที่บอกว่าไม่โสดแล้วเนี่ยความรักนะคะ อย่าลืมว่าความรักเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นเพศตรงข้ามเสมอไปนะคะ ความรักแบบเพื่อน ความรักแบบกัลยาณมิตรนี่ก็มีนะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักแบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตรก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่พรหมลิขิตนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าคุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณ สดใสอยู่แล้ว มีความสนุกสนานเฮฮาร่าเริงใครที่เป็นคนเครียดง่ายนะ ตอนนี้นะ แต่จริงๆแล้วพลังงานคุณไม่ใช่คนเครียดง่ายหรอก อาจจะเป็นคนที่เฮฮาร่าเริง ติ๊งต้องได้เป็นบางครั้ง ไร้สาระได้เป็นบางเวลา แต่บทเวลาที่จะมีสาระคุณก็สามารถรับผิดชอบหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วภายในปีนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่เนี่ย ภายในปีนี้จะมีคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณหรือเปล่านะคะ ใบแรกได้เป็น Three of Wands Two of Pentacles Seven of Cups และสุดท้ายนะคะได้เป็น Ten of Wands 10 ไม้เลย เพราะฉะนั้นนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภายในปีนี้นะสำหรับคนโสดนะ เอาคนโสดก่อนนะ ต้องบอกนะคะว่าคนที่จะเข้ามาดูแลจิตใจคุณก็มาจากสายงานคุณนั่นแหละ หรือบางคนได้รู้จักกันแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานช่วยเหลืองานกันอยู่ อาจจะคบกันแบบเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ ของคุณนะคะก็จะมาในรูปแบบของสายงานนะคะ อาจจะทำงานใกล้ชิดกันก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอกันในสถานที่ทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ ถามว่าจะเจอไหมเจอค่ะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าก็นั่นแหละเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานสายงานของคุณหรือว่าสถานที่ทำงานนะคะสำหรับคนที่ยังโสดสนิทจริงๆนะ ในสถานที่ทำงานนั่นแหละคุณจะได้พบรักที่นั่นนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เขาคนนี้และคุณก็อาจจะช่วยเหลืองานเขา เขาก็ช่วยเหลืองานคุณได้ ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าผู้ให้เป็นที่รักเสมอ เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกัน ความรักนี้ก็จะยืนยาว ไม่ว่าจะรักกันแบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตร หรือว่าแบบคนรู้ใจนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น King of Swords Ten of Cups The Emperor และสุดท้ายได้เป็น Ace of Wands พลังงานคุณนะตอนนี้นะ ถือว่าดีทุกใบนะคะ แม้ว่าจะมีความเครียดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าความเครียดมันมาจากอะไร ก็มาจากหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดเยอะคิดมากเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าก็อย่าทำให้เสียสุขภาพนะ คิดในเรื่องที่จำเป็น คิดในเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโดยพลังงานรวมๆนะ คุณเป็นคนที่สามารถเคลียร์พลังงานลบๆออกจากจิตใจได้ดีนะคะ ถ้ารู้ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อความรู้สึกเนี่ย เอามันทิ้งออกไปนะคะ ชีวิตของเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บทุกเรื่องมาคิดนะ อะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่าเสียเวลาค่ะณตอนนี้คุณก็โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหน้าที่การงานคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานของด้านความรักนะคะสำหรับคนโสดพรหมลิขิตนะคะจะนำพาใครเข้ามาหาคุณนะคะ ใบแรกโอ้โห Ten of Pentacles คนรวยหรือเปล่า Queen of Swords แล้วก็ The World Seven of Swords ต้องบอกก่อนนะคะว่าถามว่ามีไหมนะคะคนที่จะเข้ามานะคะต้องบอกว่ามีนะ แต่ว่าต้องศึกษาดูใจกันระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าถามว่าแต่ละคนนะก็อาจจะมีอีโก้เขาอาจจะมีอีโก้ด้วยคุณเองคุณก็อาจจะมีอีโก้สูงด้วยเช่นกันนะหรือบางคนอาจจะได้เจอกันแล้วคุยกันแล้วสักพักหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าก็เจ้าแง่เจ้างอนกันไปนะคะหรือบางคนบอกว่าตัดจบกันไปและห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะบางคนอาจจะได้เจอพลังงานเดิมๆคนเดิมๆนะคะแต่สำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ตอนนี้ยังไม่มีนะถ้าเกิดว่าพลังงานเดิมๆคนเดิมๆนั้นยังไม่ใช่เนี่ยคุณสามารถตัดจบได้นะก็อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตหรือว่าอะไรที่มันทำให้พลังงานของคุณแย่ลงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บพลังงานแย่ๆไว้นะคะขอให้คุณโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานนะคะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าถ้าจะมีคนเข้ามาคนคนนั้นนะจะมา support และก็ดูแลคุณนะโดยเฉพาะเรื่องของทุนทรัพย์นะคะแต่ถ้าเข้ามาแล้วคุณมีแต่เสียและเสียโดยเฉพาะเสียเงินให้เขาเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานแบบนี้ไม่คู่ควรเด็ดขาดนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบอะไรก็ตามรักแบบเพื่อนรักแบบแฟนหรือรักแบบไหนก็ตามเนี่ยถ้าความรักครั้งใดที่ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายให้ตลอดส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรับตลอดเนี่ยแบบนั้นก็ไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะถ้าถามว่าภายในปีนี้สำหรับคนโสดจริงๆเนี่ยจะได้เจอคนที่ถูกใจไหมได้เจอค่ะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าต่างฝ่ายต่างต้องลดอีโก้ลงนะคะแล้วก็เสียสละมากขึ้นแต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นพลังงานเก่าๆคนเดิมๆแล้วคุณไม่ต้องการแล้วเนี่ยก็สามารถตัดจบได้ทันทีนะคะเพราะว่าชีวิตของคุณคุณสามารถเลือกได้นะคะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและก็มีความสุขค่ะ